พี่ครับพี่น้องสุผู้สุคนนะครับเด้อ นะครับผมจะมาถวายน้ำพระเด้อครับเด้อ อ่าหิ้งพระผมจะถวายซุมื้อครับผม น้ำครับผมถวายซุมื้อน้ำ ถวายเรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวก็จะ เอาเงินเป็นถวายเป็นสังฆทานเด้อครับอยู่ที่หันผมจะเฮ็ดแก้วน้ำนะครับเก็ดแก้วน้ำไว้ นะครับผมก็ จะถวาย เงินนะครับซุมื้อผมจะหยอดเงินซุมื้อนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง <coughs> ผมจะ หยอดเงินใส่นี่เพื่อเป็นถวายสังฆทาน ผมจะเอาไว้หิ้งพระเด้อครับเด้อ ไว้หิ้งพระประจำแล้วผมก็หยอดซุมื้อมื้อละบาท เพื่อว่าเขาไปวันพระเขาก็ไปนำไปถวาย อ่า พระภิกษุสงฆ์เด้อครับเด้อมันก็เป็นการถวายสังฆทานเด้อครับเด้อ อันผู้ใดบ่มีเวลา ไปใส่บาตรหรือเวลาไปบ่มีเวลาไปถวายสังฆทานก็ เฮ็ดจั่งซี้ครับเฮาก็ ถวายอยู่หิ้งพระก็ได้ครับ หิ้งพระเฮาอยู่บ้านหาแก้วอันหนึ่งครับผมก็ เฮาก็บอกว่าเฮาถวายเป็นสังฆทานแต่ว่าเฮาก็เอาเงินตัวนี้ไปถวายพระอีกที่ครับก็ได้บุญคือกันครับผม ผมจะเฮ็ดอยู่ประจำครับเขาถวายน้ำแล้วก็ อันนี้ผมก็จะมีหยอดอีกที่หนึ่งครับบาทหนึ่งคือคือ อ่าถวายใส่หนี้ครับ อ่าคนที่เคยติดหนี้ติดสินกับแต่เฮามาแต่อดีตชาติหรือปัจจุบันเฮาบ่ฮู้ดอกครับ เฮาก็ขอใส่หนี้เข้าไปครับเฮาก็ไปถวายพระคือกันครับผม ผมจะมีอยู่ถวายอยู่สามอย่างนะครับในหิ้งพระผมประจำ จังสีเด้อครับเด้อ ผู้ใดดวงบ่ดีหรือ ดวงบ่ดีอิหยังบ่ดีอ่าอันนั้นนะครับเฮา เฮ็ด เฮ็ดบุญนะครับเฮ็ดบุญเฮ็ดบุญมันก็ช่วยได้นะครับบุญเท่านั้นล่ะครับที่ เฮ็ดให้เฮาแก้ดวงบ่มีหยังจะแก้ได้ดอกครับ ที่เฮาเคราะห์บ่ดีอิหยังบ่ดีจั่งซั้นนะครับมีแต่บุญเท่านั้นล่ะครับพระพุทธเจ้าเพิ่นบอกให้ถ้าเฮา เฮ็ดบุญคือแก้กรรมไปนะครับ มันจะช่วยได้นะครับผมก็เฮ็ดประจำครับผม ครับจั่งใดก็ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อนี่ครับผมก็นี่ก็สบายเป็นสังฆทานนะครับผม นี่ครับอีกบาทหนึ่งผมก็จะเอาไปถวายในแก้วนั่นครับ ครับผม ครับผมผมจะเฮ็ด ผมจะเฮ็ดเป็นประจำเด้อครับพี่น้องเฮ็ดเป็นประจำนะครับเฮ็ดซุมื้อครับคือคันผมบ่ได้ไป อันนี้นะครับเขาเวรเขาหยังผมจะผมจะขาดบ่ได้เด้อครับ คือถวายน้ำหิ้งพระ ให้พระพุทธเจ้า วันพระผมก็จะไป ไปวัดนะครับ ไปวัดคือเฮาก็ไป เฮ็ดบุญน่ะนะครับเฮ็ดบุญได้เฮาอยู่ได้ซุมื้อนี่ก็เพราะบุญเด้อครับ เฮาได้อยู่โดนเฮาได้มีชีวิตอยู่ยืนยาวเฮามีกินมีใช้ ก็เพราะบุญแค่นั้นล่ะครับบ่มีหยังซับซ้อนมากมายครับผม แล้วก็ ผมก็จะว่าเป็นสังฆทานเฮาบ่มีเวลาไปเฮาก็เฮ็ดได้ครับอยู่บ้าน บุญก็ได้เฮ็ดได้ทุกอย่างครับ ทุกอย่างเฮ็ดได้ แต่ว่าเฮาก็เฮ็ด เฮ็ดหลายๆอย่างครับเพื่อเอามาร่วมกันน่ะนะครับให้มันได้ไว้หลายๆไว้เฮ็ดไว้บ่ผิดดอกครับผม อ่าแม่นอยู่ครับเพิ่นว่าบางคนว่า เอ่อบ่จำเป็นต้องไปวัดไปวาดอก อ่ามันก็แม่นอยู่ครับบุญเฮาก็นั่งสมาธิอยู่บ้านก็ได้ให้ขนมคนกินเฮาคิดดี กายวาจาใจเฮาคิดดีจั่งซี้มันก็เป็นบุญแล้วครับมันก็ได้อีกทางหนึ่งไปวัดเพื่อหยังครับเพื่อเอาข้าวเอาน้ำข้าวเอาน้ำไปถวายอาจารย์นะครับคือว่า เฮานี่ก็ต้องแบบ จั่งใดล่ะครับคือไปสละทรัพย์เฮาออก ทรัพย์ ทรัพย์ที่เฮาหามาได้นะครับเฮาก็ได้ถึงประโยชน์นั่นก็เป็นสังฆทานพร้อมมันก็เป็นอาหารการกินเฮาเฮ็ดไว้ก็เป็นของตาเฮาล่ะครับผม มันก็เฮ็ดได้ไว้หลายๆทางครับบ่แม่นว่าเฮ็ดได้แต่ทางเดียวเด้อครับ นั่งสมาธิก็ได้คือกันได้หลายๆอย่างครับของที่บ่ได้ลงทุน อ่า เฮาก็เฮ็ดได้ครับผมนะว่าคันบ่มีเวลาไปวัดไปวาเฮาก็ สักมื้อหนึ่ง เฮาก็สามารถไปเฮ็ดโรงทานได้ครับ เฮ็ดไว้เพื่อเจ้าของล่ะครับผม จั่งใดก็ บุญกุศลมื้อนี้ที่ผมเฮ็ดก็ขอให้ผมก็อุทิศให้ เอฟ ซี ซุผู้ซุคนเด้อครับเด้อทั้ง Facebook ทั้งพี่น้องทั้ง Facebook ก็ขอให้มีความสุขความเจริญกันครับที่ผมทำมา ครับผมสวัสดีครับผม